สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผม TiwTor gamer ในเกม Dead by Daylight นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นรินหรือว่า The Spirit กันนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าเกมนี้เราจะฆ่าใครได้หรือเปล่า หรือว่าเราจะฆ่าใครไม่ได้เลย เพราะว่าช่วงนี้เซิร์ฟปั่นไฟไวมาก บางเกมนี่แทบจะฆ่าใครไม่ได้เลยจริงๆ ไปกันเลยนะครับ ผมเอาเพิ่มแต้มมาคนเดียวนะ เซอร์เขาไม่เอาอะไรมาเลยอะก็มาดูกันนะครับว่าเกมนี้เราจะฆ่าใครได้หรือเปล่า ถ้าชื่นชอบคลิปนี้รบกวนฝากกด Like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ในด่านโบสถ์น้อยของบาทหลวงแคมเบลนะครับ เห็นออร่าครับ เดี๋ยวไปหาเลยแล้วกัน เดี๋ยวจะไปหาคนที่อยู่คนเดียวกันนะครับ เดี๋ยวจะฟันให้หลังแหก ฟันให้หลังแตกเป็นสองเสียง ยังไงเล่าโดนไปก่อนอีกทีนึง ยังไงอะ ยังไงอะ หนี หนีแบบนี้ต้องโดน อ่า ยึกยัก ยึกยัก ยึกยักก็ยังไง ยังไง ถือไฟฉายแต่ไม่ส่อง โดนไปดี โดนไปก่อน ล้มไปแล้วคนแรกในเวลาสั้น เดี๋ยวไปแขวนก่อนเลย แขวนแล้วไล่ตามเก็บคนอื่นต่อ โอเค แขวนแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเฟดหาเลย ไปตามคนอื่นต่อ เทิบเครื่องก่อนนะครับ ดูก่อนแถวนี้มีใครอยู่ไหมเนี่ย จะมาเนียนช่วยหรือเปล่า ยังไง มีไหม ไม่มีนะ โอเค แถวนี้ไม่มีคนเดี๋ยวเฟดไปหาเลย ใจ ไม่มี เดี๋ยวย้อนกลับไปดูนิดนึง เผื่อมา นั่นไง ช่วยกันละ ว่าแล้วใช่ ช่วยกันไวจัด โอ้แล้วอยู่ตรงนี้สามเลย เกิน อยู่ตรงนี้เยอะเกิน เอาดิ ยังไงอะ ซุ่มเหรอย่ออะ ย่อเหรอ เดอะไวท์ ย่อเหรอ ฮะ ย่อเหรอ ย่อเก่ง ย่อเก่งแล้วยังไง อ้าว มางี้ก็ตายดิ วิ่งไม่ดูตามาตาเรือ นี่ก็ตายดิ เอาไปแขวนต่อเลย แล้วไปตามคนอื่นต่อ เฟดไปเลยแล้วกัน อ้าว มีคนเข้าตู้ตรงนี้ ก็สวยดีครับ คิดว่าไม่เห็นมั้ง เรียบร้อย ไปเลย ไปสู่ยอดเสา เดี๋ยวจะพาไปขึ้นอยู่บนเสา ให้อยู่สุขสบาย โดยที่ไม่ต้องปั่นไฟ แล้วก็เฟดไปต่อเลยดิ เผื่อมีคนมาช่วยตรงนี้ เอานะ ช่วยแล้วไง เอาช่วยตรงนั้นนี่หว่า แล้วไงอะ ยังไงอะ อยู่ไหนแล้ววะเนี่ย โอ้วิ่งฉีก คิดว่าไม่เห็นมั้ง ปั่นไฟจัด ก็โดนดึงหลังไปดิ ปั่นไฟขนาดนี้ เป็นช่างไฟเหอะ โห แล้วช่วยกันอีกแล้ว ช่วยกันไว ช่วยกันไวเหลือเกิน แล้วอยู่ไหนวะเนี่ย อ้าว ช่วยกันอีกละ โอ้โห เพื่อนเก่ง เดี๋ยวซ้ำเลยทีนี้ ไม่ซ้ำไม่ได้ ไม่ช่วยกันไวเหลือเกิน ไป เจอรอยเท้าครับตรงนี้ เจอรอยเท้า แต่ยังไม่เจอคน ยังไง อยู่ไหนเนี่ย เอาขึ้นข้างบนไปแล้ว ขึ้นข้างบนไปแล้ว อ่าอยู่นี่ อะไรคิดว่าไม่เห็นเหรอ ถามจริง โอ้โห ไม่เนียนนะเนี่ย เดี๋ยวไปแขวนเลยแล้วกัน ไปข้างล่างเลย ชอบขึ้นข้างบนดีนัก ให้ขึ้นเสาทีเดียวไม่ชอบข้างบนเลยนะ โอเค ขึ้นเสาไปเรียบร้อย เฟสสอง แล้วก็หาต่อเลยครับ เฟสไป ไม่มีฮะ อยู่ไหนวะเนี่ย เล่นสายเนียนเหรอ ฮะ ฮิวกันแล้ว ไม่มีใครไปช่วยเพื่อนตายนั่นน่ะ ฟันประตูก่อนแล้วกัน อ่ะช่วยกันแล้ว เฟดไปเลยดิ เอ๋อยู่ไหนวะเนี่ย ฮัลโหล เจอรอยเท้าครับ อยู่ไหนเนี่ย เอาเจอรอยเลือด เจอรอยเลือดแล้ว อยู่นี่ปะเนี่ย อยู่นี่ปะเนี่ย เจอรอยเท้า เจอแล้วครับ เจอ เจอ เจอแล้ว อื้อหือ ไม่เนียนนะเนี่ย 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 ไปเลยดิ ไปเลยดิ โอ้โห แล้วอยู่กันเป็นอาณานิคมเลย อยู่กันทุกคนเลยตรงนี้ อยู่กันเป็นหมู่บ้าน อยู่กันเป็น เป็นอะไรอะ อยู่กันเยอะอะ อยู่กันเยอะเหลือเกิน ทึบเครื่องไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปไล่เลย สามคนตรงนั้น อยู่กันเยอะเกิน ไปไหนละ ช่วยวะเนี่ย อยู่ไหนวะ ไม่ใช่ปะ ยังไม่มา อ้าวระเบิด อะไรวะ ผมว่ามันน่าอยู่แถวนี้นะ เนียนๆอยู่แถวนี้แหละ อยู่ปะเนี่ย ไม่มา เอ๊ะ ยังไง ระเบิดอีกละ เรียกเหรอ ถามจริง เรียกใช่ไหม อยากเจอใช่ไหม ได้ดิ อ้าว ออกปุ๊บช่วยปั๊บเลย ว่าแล้วไง ทึบเครื่องไปก่อน แล้วไล่คนนี้เลย ไล่คนนี้ไปเลย ยังไง ยังไง โดด โดดเข้าตู้เหรอ อาจจะเอ๋ เข้าตู้อีกแล้ว สายเข้าตู้อะพวกมึงอะ ไปเลยดิ ขึ้นเสาไปเลย ขึ้นเสาไปเลย แล้วตายไปดิ ตายไปแล้วคนหนึ่งเดอะไว้ แล้วฮิวกันเสร็จแล้วด้วย อ่ะเจอ โดนไปดี วิ่งมางี้ มางี้ก็โดนไปดี ยังไงอะเพื่อน เข้าบ้านไปแล้ว ผมว่ายังมีตรงนี้อยู่นะ ว่ายังมีตรงนี้อยู่นะ มีคนอยู่แถวนี้อยู่นะ คิดว่า เทียบเครื่องไปก่อนแล้วกัน ผมว่าน่าจะมีตรงนี้ เฟซไปหาก่อน ผมว่าน่าจะมีอยู่แถวนี้อะ อยู่ไหนวะ มีปะเนี่ย คิดไปเองเหรอ อ่าได้ยินเสียงไง ได้ยินเสียงไง แล้วโดนไปดิ โดนไปดิ ไปไหนละ ไปไหนละ กดตายยาก สวนกระแส ไปไหนละ อ่าเจอ เจอ หลอกไฟ เจอ โดนแน่ เฟิงหมินโดนแน่ โดน ยังไงก็โดน วิ่งแบบนี้ ไม่รอด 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 ไป ไป ไปขึ้นเสาเลย ไม่ต้องดิ้น นาทีนี้ไม่ต้องดิ้นแล้ว ไปขึ้นเสา ไปเลย ไป ขึ้นเสาไปเลยไป เฟสสองแล้ว แล้วอะไรระเบิดตรงนั้นเนี่ย ขึ้นไปหาเลยแล้วกัน ยังไง ไปทางนี้ไม่ได้ อ้อมหน่อย ยังไง หาย หายแล้วหายนั่นไง เสร็จอีกแล้ว ทำไมผมชอบหลงวะเนี่ย หลงทาง ไหนอะ อยู่ไหนเนี่ย อยู่แถวนี้อะ มาช่วยกันแล้ว ช่วยกันอีกแล้ว ช่วยกันอีกแล้ว เฟซไปหาเลยละกัน ช่วยกันไวขนาดนี้ ก็ไม่ไหว นะ นะ อยู่ไหน อยู่ไหน ฮัลโหล ไหนเนี่ย เนี่ยเนาะ นี่ไง เจอแล้วไง เจอแล้วไงลุงบิน ลุงบิน ยังไง ยังไง ไปไหนแล้ววะ อ้าวได้ยินเสียง ได้ยินเสียง ได้ยินเสียง ตรงนี้ อยู่ตรงไหน อ่าได้ยินเสียงแล้ว กำลังจะเฟดไปเลยได้ยินเสียงแล้ว แต่มันอยู่ไหนวะเนี่ย เจอรอยเท้า เจอรอยเลือด เจอรอยเท้า อยู่ไหน ไหนวะ เจอรอยเลือด เจอ เจอ เจอแล้ว เจอแล้วไง เจอแล้วไง แล้วเปไปดิ ล็อกไฟ ล็อกไฟ ล็อกไฟอีกทีนึง มาดิ มาดิ โอเค ตายยากไป ตายยากไป แล้วล็อกไฟ แล้วมาก็โดนดี โดนดี โดนไปดี เรียบร้อย แล้วก็เตรียมไปขึ้นสู่ยอดเสาไปเลย คนนี้เพิ่งเฟสแรกหรือเปล่า หรือเปล่า จำไม่ได้แล้ว ช่างมัน อาตายไปแล้ว คนนี้ตายไปแล้ว เฟสหาต่อเลย หาต่อเลยครับ อยู่ตรงนี้ปะเนี่ย ไม่มี เทเครื่องไปก่อน ยังไง อยู่ไหน อยู่ไหนกัน เฟสไป เฟสไป อยู่ไหน อยู่นี่ ไม่มี เอ้า แล้วไม่ ไม่หนีด้วยนะ ปั่นสุดจัด ปั่นสุดเกิน สุดขนาดนี้ก็โดนไปดิ ไม่ใช่แล้วนะ ไม่ใช่แล้วนะเพื่อน เล่นแบบนี้ไม่ใช่แล้วนะ แล้วตายไปดิ เก็บสามไปแล้วเรียบร้อย แล้วคนสุดท้าย ก็ทำเครื่องแตก แล้วก็ต้องโดน โดนแน่ๆ โดนแน่ๆ แล้วมอบแล้วไง เขามอบแล้วไง เขาไม่เล่นแล้วไง เขาไม่เล่นแล้วไง แล้วชักปลั๊กแล้วดิ คนสุดท้าย ชักปลั๊กเลย ตายแล้วก็ยังชักปลั๊กอีก แล้ว ยังไงคนนี้ โอเค ก็ นะครับ ก็โหดขนาดเนี้ย ฆาตกรแรงเอส ก็ต้องเก็บสีอยู่แล้ว แน่นอน คนฝีมือมันระดับเทพอะครับ นอนๆ จังหวะนี้ก็เดินเล่นก่อนเลย ทืบเครื่องไปดิ เก็บแต้ม ปล่อยให้ลุงบินนอนดมรากมะม่วงไปก่อน เราก็เดินเล่นไปก่อน ชิวๆ เก็บแต้ม ทืบไม้ ไม่ต้องอะไรแล้วเพราะว่า หมดแล้วอะ เก่งเกินอะ ปิดหลุม โอ้แล้วชักปลั๊กไปเลยดิ ชักปลั๊กสองอะครับ ก็ ก็ได้อยู่นะ ตายสองชักปลั๊กสองอะ ก็สุดอะครับ ก็ดูอะ ดูแล้วกัน ก็ดูแต้มนะ คอยดูแต้มนะ ดูนะ ก็สองหมื่นห้าครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็หมดอะ